พาพี่น้องมาดูข่าวสารของจาเรลควอนซ่ากันหน่อยครับ รายงานล่าสุดบอกว่าควอนซ่าตกลงสัญญาส่วนตัวแล้วนะครับกับทางห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับใกล้ลาลิเวอร์พูลนะครับรายงานข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนอัปเดตความคืบหน้ายืนยันว่าจาเรลควอนซ่าปราการหลังของลิเวอร์พูลครับบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับห้างยาเลเวอร์คูเซ่นเรียบร้อยแล้วนะครับขณะที่การเจรจาระหว่าง2สโมสรใกล้ได้ข้อสรุปคาดว่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณ30ล้านยูโรบวก add-on นะครับ เลเวอร์คูเซ่นกำลังอยู่ในขั้นตอนเจรจาขั้นสูงกับลิเวอร์พูลเพื่อคว้าตัวจาเรลควอนซ่าปราการหลังวัย 22 ปี มีรายงานบอกว่าการเจรจาระหว่างเลเวอร์กับลิเวอร์พูลใกล้จะได้ข้อสรุปเรียบร้อยในการย้ายทีมของควอนซ่าไปยังถิ่นไบอารีนาโดยการย้ายทีมครั้งนี้จะเป็นดีลแยกต่างหากนะครับไม่เกี่ยวกับการย้ายทีมของฟลอเรนเวียสหากดีลนี้เสร็จสิ้น ลิเวอร์พูลเนี่ยตั้งค่าตัวของควอนซ่าไว้ที่ 40 ล้านปอนด์แต่เลเวอร์เนี่ยไม่เคยจ่ายค่าตัวนักเตะที่สูงมากขนาดนี้ซึ่งตัวเลขสุดท้ายของดีลนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปแน่ชัดแต่สื่อรวมไปถึงโรมาโน่คาดการณ์ว่าน่าจะจบที่ประมาณ 30 ล้านยูโรบวกกับโบนัสนะครับ จาเรลควอนซ่าซึ่งมีสถิติแล้วก็มีการลุ้นติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลเป็นระยะเวลา 5 ปีเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาสัญญายาวอยู่นะ เลเวอร์เองนะครับก็เคยควักเงิน 23 ล้านยูโรเพื่อที่จะคว้าตัว โอดิลอนคอซูนูนะครับมาจากคลับบูในปี 2021 ซึ่งเป็นค่าตัวสูงสุดที่เขาจ่ายเพื่อเซ็นสัญญากองหลังนะครับผม ตอนนี้ก็โหมใหญ่ว่าโอเคเงื่อนไขส่วนตัวละ พร้อมจะไปลุยที่บุนเดสลีกาเยอรมันสำหรับเจเรลคอนซ่ารอติดตามสถานการณ์ครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องเลย